ครับสวัสดีครับมาพบกับช่องเอิดสายจกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อาจจะดูมืดๆหน่อยนะพี่น้องนะ <laughs> ฝนตกครับ เมื่อคืนฝนตกหนักมากครับแต่ว่า ตอนนี้ก็แค่ครึ้มๆครับ ก็พอมีแดดบ้างครับ ก็มาดูในมุมมองของคนขับเหมือนเดิมนะครับ ขุดคลองนะครับคลองไส้ไก่ ใช้ปีกสโลป สองข้างนะครับ ครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ตอนนี้เราขุด โคกหนองนาโมเดลนะครับของ โครงการ โคกหนองนาโมเดล พช.นะครับ ในเนื้อที่1ไร่นะครับ หลายๆคนหลายๆทีมอาจจะ ได้ขุด โคกหนองนาโมเดลของพช.นะครับ ในเนื้อที่1ไร่ครับมีใคร ทำได้ไหมครับในเนื้อที่1ไร่ แบบ ไม่ให้ดินล้นออกจาก1ไร่พื้นที่เดียวนะครับ ตามในแบบนะครับ มีใครทำได้ไหมครับ <laughs> ที่เขากำหนดมาให้ สำหรับผมบอกเลยครับ เนื้อที่1ไร่ ผมขุดเกินให้3ไร่เลยครับ เกือบ4ไร่นะครับ3ไร่กว่าๆนะครับ ทำให้ได้แบบอย่างที่เขาต้องการเลยครับทั้งที่แบบเขาก็เขียนมานะครับว่า สามารถปรับเปลี่ยน ได้นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามพื้นที่นะครับ แบบเขาเขียนมาอย่างนั้นก็จริงนะครับ แต่ว่า ช่างที่ วัดงานให้ช่างที่ตรวจงานนี่ เขาไม่ยอมนะครับพี่น้อง เขาไม่ยอมนะ ให้ทำตามแบบอย่างเดียวเลยนะครับ ให้ทำตามแบบอย่างเดียวเลยครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ ทั้งที่แบบก็ เขียนมาว่าให้ ปรับเปลี่ยนได้ แม้กระทั่งโครง แม้กระทั่งหลุมขนมครก เขาก็บอกว่าให้ปรับเปลี่ยนได้ แต่ขอให้อยู่ในกำหนด คิวนะครับ คิวที่กำหนดไว้นะครับ ต่อให้สาคุณขุดได้ 6 เมตร แต่เบิร์มคุณ ไม่ได้ระดับที่ต้องการ เขาก็ไม่ยอมนะครับ เบิร์มนี่ต้องอยู่ชั้นละ 2 เมตรนะครับ แค่พูดให้พี่น้อง FC ได้ฟังนะครับ ทำโคกหนองนาพชนี่บางคนนี่เห็นว่า งานโคกหนองนานี่ แพงครับ ไร่ละ 40,000 กว่า ราคาดีครับ ไม่มีใครทำได้หรอกครับ ภายในเนื้อที่ 1 ไร่ครับ ไม่มีใครขุดวันเดียวเสร็จด้วยครับ ผมขุดโคกหนองนาของเอกชนมาหลายที่หลาย จังหวัดแล้ว ก็ยังว่าง่ายกว่าของพชนะครับ ต้องทำตามแบบทุกอย่าง ขนาดแบบระบุว่าสามารถปรับเปลี่ยนได้ ตามพื้นที่ วันนั้นช่างยังไม่ยอมเลยครับ ช่างยังไม่ยอมให้ปรับเปลี่ยนเลยครับ จะเอาอะไรมากมายครับ แบบเขาก็กำหนดมาแล้วว่าเขาเขียนแค่คร่าวๆ เขากำหนดคิวดินมาให้ครับ แต่ว่าบางที่พื้นที่แคบครับ พื้นที่แคบ มันไม่สามารถทำตามแบบได้ครับ ช่างก็ไม่ยอมเปลี่ยนให้ครับ ไม่ยอม นี่ครับ ต้องทำตามให้ได้ครับ ปัญหาเกิดสิครับพี่น้อง ดินก็มหาศาลครับ ใช่น้อยๆนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องเอิดสายจกด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ